สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่อง THA internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ มีรายงานข่าวนะครับว่าประธานาธิบดีโจไบเดนผู้นำของสหรัฐวัย แปดสิบเอ็ด ปีได้โพสต์ข้อความลงบนแพลตฟอร์ม X นะครับระบุในช่วง สาม ปีครึ่งที่ผ่านมา เรามีความก้าวหน้าอย่างมากในฐานะชาติ ทุกวันนี้อเมริกามีเศรษฐกิจที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก เราได้ทำการลงทุนครั้งประวัติศาสตร์ในการสร้างประเทศของเราขึ้นมาใหม่ เราลดค่าใช้จ่ายด้านยาตามใบสั่งสำหรับผู้สูงอายุและขยายดูแลสุขภาพที่ราคาไม่แพงไปยังชาวอเมริกันจำนวนมากเป็นประวัติการณ์เราได้ให้การดูแลที่จำเป็นอย่างยิ่งแก่ทหารผ่านศึกกว่าล้านคน เราผ่านกฎหมายความปลอดภัยเป็นฉบับแรกในรอบ สามสิบ ปี เราแต่งตั้งผู้หญิงแอฟริกันอเมริกันคนแรกสู่ศาลฎีกา และผ่านกฎหมายภูมิอากาศที่สำคัญที่สุดในประวัติศาสตร์ของโลก อเมริกาไม่เคยอยู่ในตำแหน่งผู้นำที่ดีไปกว่าที่เราเป็นอยู่ในปัจจุบันนี้ตนรู้ว่าทั้งหมดนี้ไม่สามารถทำได้ถ้าไม่มีคุณชาวอเมริกันเราเอาชนะโรคระบาดครั้งหนึ่งในศตวรรษและวิกฤตเศรษฐกิจที่เลวร้ายที่สุดนับตั้งแต่เกิดภาวะเศรษฐกิจตกต่ำใหญ่รวมกันเราได้ปกป้องและรักษาประชาธิปไตยของเราไว้และเราได้ฟื้นฟูความเข้มแข็งให้กับพันธมิตรของเราทั่วทั้งโลกมันเป็นเกียรติยศสูงสุดในชีวิตของผมที่ได้เป็นประธานาธิบดีของพวกคุณและแม้ว่าตนตั้งใจที่จะลงสมัครรับเลือกตั้งอีกครั้งแต่ตนเชื่อว่ามันจะเป็นประโยชน์ที่ดีที่สุดของพรรคและประเทศชาติที่จะลงจากตำแหน่งและทุ่มเทให้กับการปฏิบัติหน้าที่ประธานาธิบดีอย่างเต็มที่ตลอดระยะเวลาที่เหลือของวาระการดำรงตำแหน่งของตนเองตนจึงมีการพูดคุยช่วงปลายสัปดาห์นี้ในรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับการตัดสินใจของตนเองสำหรับตอนนี้ตนขอแสดงความขอบคุณอย่างสุดซึ้งต่อทุกคนที่ทำงานอย่างหนักเพื่อที่จะได้เห็นตนได้รับการเลือกตั้งอีกครั้งตนอยากจะขอบคุณรองประธานาธิบดีกามาลาแฮร์ริสสำหรับการเป็นหุ้นส่วนที่พิเศษในงานทั้งหมดนี้และขอให้ตนได้แสดงความขอบคุณอย่างสุดซึ้งต่อชาวอเมริกันสำหรับผืนแผ่นดินและความไว้วางใจที่คุณมอบให้มาตนเชื่อในสิ่งที่ตนมีอยู่ทุกวันนี้ไม่มีอะไรที่อเมริกาทำไม่ได้เมื่อเราทำมันด้วยกันเราแค่ต้องจำไว้ว่าเราคือสหรัฐอเมริกานอกจากข้อความที่โจไบเดนได้โพสต์เพื่อลาออกจากการเป็นแคนดิเดตในการลงชิงตำแหน่งประธานาธิบดีแล้วหลังจากนั้นปรากฏว่า เขาเองนั้นได้โพสต์ข้อความลงแพลตฟอร์ม X อีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อให้การสนับสนุนกับรองประธานาธิบดีกามาลาแฮร์ริสโดยระบุนะครับว่าเพื่อนพรรคเดโมแครตของตนตนได้ตัดสินใจที่จะไม่ยอมรับการเสนอชื่อและทุ่มเทความพยายามทั้งหมดของตนในการปฏิบัติหน้าที่ในฐานะประธานาธิบดีไปจนวาระที่เหลือการตัดสินใจครั้งแรกของตนในฐานะผู้เสนอชื่อของพรรคในปี สองพันยี่สิบ คือการเลือกกามาลาแฮร์ริสเป็นรองประธานาธิบดีและมันเป็นการตัดสินใจที่ดีที่สุดที่เคยทำวันนี้ตนสนับสนุนกามาลาแฮร์ริสให้เป็นผู้ถูกเสนอชื่อจากพรรคในปีนี้อย่างเต็มที่ถึงเวลารวมกันเพื่อเอาชนะโดนัลด์ทรัมป์ลงมือกันทำกันเถอะขณะเดียวกันนั้นอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ตัวแทนจากพรรครีพับลิกันก็แสดงความเห็นผ่านแพลตฟอร์ม Truth ของตัวเองว่าโจไบเดนคือประธานาธิบดีที่เลวร้ายที่สุดในประวัติศาสตร์ชาติของอเมริกาเขาเนี่ยทำทุกอย่างเพื่อทำลายประเทศของเรา ตั้งแต่ชายแดนทางใต้ไปจนถึงการครอบงำด้านพลังงานความมั่นคงของชาติ สถานะระหว่างประเทศและอื่นๆอีกมากมาย เขาถูกทำลายในการดีเบตที่เหมือนกับแผ่นดินถล่มและตอนนี้พรรคเดโมแครตที่คอร์รัปชันและหัวรุนแรงกำลังโยนเขาลงน้ำเขาไม่เหมาะที่จะได้รับใช้ตั้งแต่แรกแล้ว แต่ผู้คนรอบตัวเขาโกหกอเมริกาเกี่ยวกับสภาพจิตใจและร่างกายที่สมบูรณ์ของเขา ใครก็ตามที่ฝ่ายซ้ายวางลงตอนนี้ก็เหมือนเดิมมากขึ้นทำให้อเมริกายิ่งใหญ่อีกครั้ง ด้านอดีตประธานาธิบดีบิลคลินตันและฮิลลารีคลินตันอดีตรัฐมนตรีต่างประเทศก็ออกมาโพสต์แถลงผ่าน X เช่นเดียวกันนะครับ ชื่นชมกับการตัดสินใจของโจไบเดนที่ตัดสินใจถอนตัวจากการลงเลือกตั้งสมัครประธานาธิบดีอีกครั้ง และให้การสนับสนุนแฮร์ริสได้มารับช่วงต่อคลินตันก็ชื่นชมการทำงานที่ยอดเยี่ยมของไบเดนและคู่หูที่รู้สึกเป็นเกียรติที่ได้ร่วมสนับสนุนแฮร์ริสในฐานะผู้ได้รับการเสนอชื่อชิงตำแหน่งประธานาธิบดีจากพรรคเดโมแครตและจะทำทุกอย่างเพื่อสนับสนุนเธอต่อไป นี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับ ก็คงจะต้องรอดูว่าท้ายที่สุดแล้วพรรคนั้นจะสนับสนุนกามาลาแฮร์ริสขึ้นไปเป็นประธานาธิบดีหรือไม่ นี่เป็นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจที่ช่อง THA internews นั้นก็ติดนำมาฝากคุณผู้ชมกันครับ